อาจารย์เบียร์เนาะอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ได้มาเยี่ยมก็เป็นเพื่อนเก่า นะ ถือว่าเป็นผู้ใฝ่ธรรมเหมือนกันที่จริงหลวงตา สิ้นคิดเนี่ยนะ ไม่ใช่ศิษย์กับอาจารย์กันหรอกคือเป็นเพื่อนกัน อย่าเข้าใจผิดนะ คนพยายามจะโยงกูตอนนี้ โยงทุกมุมอ่ะและเหมือนไอเบียร์เนี่ยเขาจะโยงไปหมด โยงไปใส่หมดเพราะว่าเขา อาศัยกระแสอาศัยหลายๆอย่างเราต้องเข้าใจ เนาะ เรารู้ นะ หลวงตาเคยพูดไว้ว่าถ้ากูเอากูไปขายกินได้เป็นประโยชน์ได้เอาไปเถอะ ถ้ากูเป็นประโยชน์ต่อคน ซึ่งไอเบียร์ก็จะเหมือนกัน อะไรเป็นประโยชน์ต่อคนต่อสังคมต่อศาสนา นะ ไม่มีอะไรจะเสีย เพราะหลวงตาเป็นคนที่ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีเกียรติ นะ ไม่มีอะไรเลยเนาะ ใครก็มาหาได้ นะเป็นกัลยาณมิตรนะเป็น วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย ยินดีต้อนรับนะหลวงตาเคยพูดไว้ว่ากูทำนาเนี่ยกูไม่เอาแต่เมล็ดข้าวที่มันเต็มกูเอาแกลบด้วย เอาซังด้วย เอาฟางด้วย นะ ถ้าคนไม่ดี อ่ะก็ยิ่งรีบมาหากูเพื่อจะได้แก้ไขตัวเอง นะถ้าดีแล้วไปอยู่ที่อื่นก็ได้ นะ เพราะฉะนั้น วันนี้เนาะแอดมินก็อยากถ่าย อาจารย์เบียร์เหลือเกินคนตื่นธรรมนะ มาหากูมันก็ไม่ตื่นอยู่ดีเลยเห็นไหมมานั่งฟังกูอย่างนั้น นะ กูก็พูดอยู่คนเดียวนี่แหละนะ เพราะฉะนั้น ธรรมะหลวงตาเคยพูดนะออกจากใครปากใคร ถ้าคนมีธรรมะก็จะเป็นธรรมะ ถ้าคนไม่มีธรรมะออกจากปากถึงจะพูดธรรมะอันไพเราะขนาดไหนมันก็ไม่เป็นธรรมะ นะ เรื่องบางเรื่อง นะเรื่องบางเรื่อง นะ เรา ชอบมารยา รู้ไหม กูพูดตลอดเลย พูดความจริงมันรับไม่ได้สันดานของคนก็เป็นอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ไอเบียร์มานั่นนะ กูเป็นมาก่อนมันนะไอ้พูดกูกูมึงมึงเนี่ยนะ ที่จริงคำว่าพูดกูมึงเนี่ยไม่ใช่คำหยาบ สำหรับหลวงตา คำหยาบจริงๆของหลวงตาเนี่ยคือคนที่พูดปิ้นป้อนหลอกลวง นะคำที่พูดส่อเสียด นะ คนที่พูดทำร้ายคนอื่น นะ คนที่พูดให้ร้ายคนอื่นและคนที่พูดนินทาคนอื่นนั่นคือคำหยาบ สำหรับหลวงตาคนหลอกลวงคนพวกนี้ นะคำพูดที่ไม่เป็นความจริงนั่นแหละคือคำหยาบ สำหรับคำว่ากูมึงเนี่ยไม่เป็นคำหยาบสำหรับหลวงตา คนอื่นจะเป็นมุมมองยังไงหลวงตาไม่ค่อยรู้จัก บางทีนะธรรมะ ยาดีบ้างมีรสขม เขาจะตีเหล็กเขาก็ต้องเผาก่อน นะเพราะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย เบียร์มันก็จะรู้ว่าที่นี่ไม่มีพิธีกรรม ไม่มีพิธีกรรม มีแต่ปฏิบัติ เพื่อพ้นทุกข์เท่านั้นไม่สน ไม่สน ไม่สนโลกสวนโลก หลวงตาเรียกว่าสวนโลก เขาเขียนว่าสวนธรรมเนี่ยสวนธรรมกูเปลี่ยนป้ายเลยกูบอกสวนโลก นะเพราะกูเป็นคนสวนโลก เพราะกูเนี่ยเอาธรรมนี่แหละสวนโลก เพราะว่าธรรมะเนี่ย ถึงจะอยู่ในโลกก็ตามแต่ เราสวนมัน สวนใจตัวเองนี่แหละไม่ใช่สวนอย่างอื่น เพราะโลกคือใจเรานี่แหละ นะ ทุกวันนี้ ทุกคนก็บอกว่าห่วงศาสนา ทุกคนก็หวังดีต่อศาสนา แต่ศาสนาแท้ๆนะในความเห็นหลวงตานะ ความเห็นส่วนตัวความเห็นหลวงตา ที่เป็นคนรู้น้อยว่าความเห็นหลวงตาคือคนนะ ไม่ใช่วัตถุ นะ หลวงตาเนี่ย ถ้าพูดถึงปรมัตถธรรมเนี่ยไม่มีวันบุญมีบาปเลยนะ สำหรับหลวงตานะ จะพูดแรงไปหรือเปล่า ฮะ หมายถึง มีแต่สิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การเกิดในภาษาคนคือต้องมีคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตาย ในภาษาธรรมไม่มีคนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล นะ ในภาษาคนสำหรับหลวงตานะวันนี้ จะพูดให้ ไอ้เบียร์มันฟังในแนวคิดหลวงตามันก็จะรู้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่า ธรรมะ มันมีหลายแบบมีหลายขั้นหลายตอนของมันเหมือนกับเรียนหนังสือ มันก็จะมีขั้นอนุบาลขั้นประถมมัธยมแม้แต่ศีลก็เหมือนกัน ศีลของปุถุชนเนี่ย มันก็เป็นแบบหนึ่ง ศีลปุถุชนเนี่ยก็ศีลเกี่ยวกับกายวาจาอย่างเงี้ย แต่ศีลของอริยเจ้าเป็นอธิศีลเริ่มต้นจากอธิศีลจนถึงศีลสมาธิปัญญาถ้าเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาวันนั้นกูเห็นเถียงกันเรื่องเนี้ย เรื่องเรือข้ามฝั่ง เรือข้ามฝั่ง ระหว่าง ไอ้พระปีนเสาไฟเนาะเนี่ยเป็นเพื่อนกันเหมือนกัน น่ารักดีมันประหลาด เนาะ <laughs> เขาก็จะบอกว่า อะไรนะวินัยหรืออะไรเนี่ยหรือ
กายร่างกาย
กาย นะ แล้วก็คนหนึ่งก็จะบอกวินัย ที่จริงคำอุปมาตัวเนี้ย นะ ในความเห็นหลวงตานะ คือสมมติ เรือนี่คือสมมุติ นะเราต้องอาศัยสมมุตินะ เพื่อจะไปสู่วิมุตติ เมื่อไปถึงวิมุตติเหมือนเราอาศัยตัณหาเพื่อละตัณหาอย่างเงี้ยอาศัยมานะเพื่อละมานะ เหมือนเราหิวเนี่ยอาศัยกิน เมื่อกินอิ่มแล้วความหิวเราไม่ได้ละนะ เรือเนี่ยก็คือสมมุติ นะ สมมุติก็คือเรือเมื่อเรานะถึงฝั่งแล้ว เราก็ เรือก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะไม่ใช่ไปทำลายเรือทิ้งนะ อาศัยสมมุติเพื่อข้ามฝั่งเมื่อถึงวิมุตติแล้วนะ บางคนบอกว่าไม่มีสมมุติ ไม่ใช่เราก็ยังอยู่กับสมมุติอยู่ เพราะว่าเรือก็ยังอยู่ เพราะว่าเรือเนี่ยบางคน อาจจะคิดไปว่าอย่างอื่นนั่นคืออุปมาเฉยๆไม่ใช่เรื่องจริงหรอก นะ เพราะว่าทำให้รู้จักเป็นโวหารเป็นวลีอย่างหนึ่งเหมือนวลีคำว่าไม่มีความยากจนของหมู่คนขยันอย่างเงี้ย นะ ให้กำลังใจคนจนกูก็เห็นแต่คนขยันละยากจนทุกวันเนี้ย มึงเชื่อกูไหม เหมือนเขาบอกว่า พระสมเด็จพันล้านอย่างเงี้ยเจ้าสัวพันล้านเนี่ยกูก็เห็นด้วยนะเบียร์ กูเห็นแตกต่างจากมึงนะ เขาได้จริงนะพันล้านคนทำ แต่คนซื้อน่ะจนมึงเชื่อกูสิ เห็นไหมมันมีสองมุม <laughs> คนที่ซื้อน่ะจน นะแต่คนที่ทำน่ะรวยพันล้านจริง นะแต่บางทีก็ขาดทุนนะเพราะมันปลูกไม่ขึ้นนะกูก็เห็นเยอะกูเนี่ยก็โดนเหมือนกันโดนอะไรโดนจะมาทำกูขึ้น อยากให้กูทำเหรียญทำอะไรเงี้ยกูมีทำเหรียญอยู่รุ่นเดียว คือพวกตำรวจก็ขอทำตอนกูจะทำศาลาตอนกูมาอยู่บ่อน้ำพีใหม่ๆทำ1,000 เหรียญ นะ กูก็อนุญาตให้ทำแต่กูก็ทำลายพิมพ์ทิ้งไม่ได้ขายนะ เอาไว้เป็นที่ระลึก เพราะกูไม่ใช่พระขลัง กูเป็นพระปล่อย กูไม่ได้เช่านะกูบอกขายพระเลยพวกเนี้ย กูไม่ใช่คำว่าเช่ากูไม่ชอบ กูบอกซื้อขายกัน เพราะงั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสนาพุทธไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ กรรมเท่านั้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จะพูดถึงเรื่องศักดิ์สิทธิ์นะ ไม่มีหรอก ใครมีฤทธิ์มีเดชมีญาณมีอะไรเนี่ยกูมีเหมือนกันญาณตรงเตง กูเคยท้าออกทีวีเมื่อก่อนเมื่อ 4-5 ปีก่อนใครมีพลังจิตเยอะๆนี่เพ่งมาหากูเนี่ย กูกลัวเหมือนกันฤทธิ์กูกลัวฤทธิ์ที่ดวง ขี้ยากนะ จริงๆนะ เพราะว่าเรารู้ว่าสัจธรรม นะ สัจธรรมจริงๆเนี่ยสัจจะแปลว่าอันเดียว ไม่เป็นสองทุกอย่างเป็นธรรมคู่ นะมีเกิดมีดับ นะ มีสว่างมีมืดนะ เพราะฉะนั้นคนที่ถึงอันเดียวแล้วนะ ไม่มีทางเนาะ ไม่มีทาง คือไม่มีทางเสื่อม นะเรียกว่าสัจธรรม นะเพราะฉะนั้นคนที่เขายังเข้าไม่ถึงสัจธรรมเขาก็จะมีดีมีชั่วมีผิดมีถูกอยู่นะเป็นเรื่องธรรมดา เพราะงั้นวันนี้ หลวงตาก็พูดให้เบียร์มันฟังหน่อย เผื่อมันได้ อะไรอะ ได้มาเป็นเพื่อนกันอะนะ บางทีกูมีประสบการณ์เยอะกว่ามันเพราะกูเกิดก่อนมันไง จริงนะ กูเนี่ยอยู่กับร้อนให้เป็นอยู่กับเย็นให้ได้ นะธรรมดา ต้นมะม่วงกูถึงเปรียบ ต้นมะม่วงมีสองต้นต้นหนึ่งไม่มีลูก ต้นหนึ่งดกมีลูกดก ต้นที่มีลูกดกเนี่ย มึงเชื่อไหม มึงจะโดนอะไร โดนหนังสติ๊กมั่งโดนไม้มั่งเข้าใจไหม เนี่ยเอารับให้เขาหน่อยเบียร์แป๊บเดียว
ครับ
โดนไม้มั่ง เห็นไหมดีไม่ดีมันโค่นเลยนะ เพราะฉะนั้นเลยอุปมาให้ฟังเนี่ยว่าเราต้องยอมรับมัน แต่ไม่ได้บังเอิญ คนจะคิดว่าคนไปหลงไอ้เบียร์ นะ แต่กูบอกว่าเป็นกรรมของมัน และเป็นกรรมของคนนั้นมันไม่บังเอิญไง เหมือนลิซ่าอย่างเงี้ย คนก็โอ้โหซื้อ <laughs> ใช่ไหม ฮะจริงไหม ไม่ได้บังเอิญ คนที่เกลียดกูก็มากมายไก่กอง นะเมื่อก่อน 99.9% นี่ด่ากูมีสาธุอยู่คนเดียวเลย จริงๆฮะ ตอนนี้เบาหน่อยเพราะไปด่าไอ้เบียร์แทน กูแบ่งมันมีคนแบ่งเบากูไปเยอะ จริงไหม แบ่งเบาไปเยอะเนาะแบ่งกันไปเบียร์เอ้ยนะ
เอาคืนไหมครับ
มาถามรุ่นพี่ <laughs> มึงถามรุ่นพี่ เราถามรุ่นพี่เนี่ยนะ รับไปเถอะนะเดี๋ยวก็ชินไปเอง นะ ไม่ถ้าไม่มีคนมาด่ามาตำหนิติเตียนเนี่ยนะ มันจะไม่เกิดปัญญาหรอก จำไว้ ยิ่งมีทุกข์มากเท่าไหร่ปัญญายิ่งมากเท่านั้น นะหลวงตาไม่ตัดสินใครนะ พระปีนเสากูก็ไม่ตัดสิน เขาบอกว่าถ้าไม่มีใครให้แกอยู่จะมาอยู่กับหลวงตาได้ไหมมึงอย่าไปคิดแทนท่านกูว่า นะท่านอยู่ต้นเสาคนต้นเดียวท่านก็อยู่ได้พวกมึงอยู่ได้เหมือนท่านไหมล่ะ จริงไหมมึงอยู่ได้ไหมเบียร์
ไม่ได้
โอ้โหนะ กูเห็นแกไปอยู่ต้นโพด้วย <laughs> แล้วพวกมึงอยู่ได้ไหมล่ะมึงอย่าไปคิดแทนท่านท่านอยู่ได้หมดทุกที่ กูเนี่ยอยู่ไม่ได้เหมือนท่านนะ ท่านมาเยี่ยมเป็นอาคันตุกะพระองค์ไหนก็ตามวัดของอาคันตุกะมีอยู่เราก็ต้องต้อนรับเข้าใจไหม ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีน้ำใจให้โอกาสคน ไม่ใช่ทำลายคนนะธรรมะ ธรรมะไม่มีไว้ทำร้ายกัน มีไว้ทำลายกิเลส นะ เพราะฉะนั้นคนที่มีธรรมะย่อมมีน้ำใจ เห็นไหมไอ้เบียร์มัน นะ เห็นไหมมันก็เคารพพระนะแต่พระไม่ทำให้มันเคารพเองแค่นั้นแหละ นะ จริงไหมเบียร์
ครับ
จริงบางทีก็ไม่กูก็ไม่กล้ากราบเหมือนกันพระเนี่ย
โอ้หลวงตาอย่าหาทัวร์ให้ผมเลยครับ
ไม่ให้มาลงที่กูก็ได้ แต่ว่ากูไม่มีที่จอดรถ <laughs> ไม่ใช่หาตัวจริงๆ
ครับ
บางทีพระก็ไม่ทำ มันมีสองนัยยะ พระปลอมไม่มีนะเบียร์
ครับ
มีแต่คนปลอมเป็นพระมึงเชื่อกูไหม
ครับ
เพราะฉะนั้น หลวงตาไม่ได้เข้าข้าง ไม่ได้ตัดสินว่าผิดว่าถูกแต่พูดเป็นกลางๆมันมีแต่สมัยพุทธกาลแล้วล่ะ พระชั่วพระอะไรก็ตาม นะถ้าไม่มีจะมีวินัยเหรอ ฮะเพราะพระทำผิดหรือพระอุทายีนี่โอ้โหทำอะไรนะ เฉพาะสังฆาทิเศษตั้ง7 ข้อคนเดียวนั่นน่ะกูเลยยุ่งยากไปด้วยนะเนี่ย <laughs> นะจริงนะคงเป็นคนจังไรเหมือนกูเนี่ยแหละ <laughs> นะอันนี้พูดออกสื่อเลยนะเนี่ยนะเห็นไหมนะ ที่จริงหลวงตาเป็นพระที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะ แล้วก็เป็นพระดีพระสิ้นคิดนี่เป็นพระดีนะ กูรู้จักท่านดี นะ ท่านไม่เป็นอันตรายต่อใครไม่ทำร้ายใครนะเบียร์ พระน่ารักมาก
ครับ
นะ อีก10 ปี20 ปียิ่งน่ารักกว่านี้เยอะ นะจะบอกให้ งั้นคนไม่มาอยู่กับกูเยอะหรอก นะนี่วันปีนี้จำพรรษาตั้ง272 รูปเห็นไหม เณร15ถ้าว่ากูหน้าตาไม่ดีก็จะ ไม่ใช่ เพราะมีผู้หญิงอยู่กับกูนี่400 กว่ามึงเห็นไหม แสดงว่าเจ้าอาวาสหน้าตาดี <laughs> จริงไหม มันพิสูจน์ได้ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้น พระดีๆหรือคนดีๆเนี่ยนะ ไม่ได้ขึ้นอยู่ต้องดูด้วยว่าทำไมคนอยู่กับได้เยอะ นะ ถ้าเขากูไม่ดีเนี่ย แล้วทำไมพวกนี้มันโง่หรือเปล่า ที่มาอยู่กับกู มึงถามมึงว่ากูหน้าตาดีไหม นั่น นะ มึงมีผัวยังวะ มีกี่คนละ เพราะฉะนั้นนะ ทุกคนต้องมีวิถีชีวิตมีวิบากกรรมกรรมจำแนกสัตว์เนาะกรรมูนาวติโลโก การจะแก้ไข ตัวเองนะเป็นสำคัญ การแก้กรรมคือการเปลี่ยนพฤติกรรมแก้กรรมตัวเองคือเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง การภาวนาคือการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่ไปพัฒนาคนอื่นนะและเอาผลของที่เราพัฒนามานั้นเล่าสู่เขาฟังนั่นแหละเรียกว่า ธรรมะเนาะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนาะ หลวงตาว่า มันมีนัยยะนะอย่าไปว่ามันเสื่อมนะ จะไปว่ามันเจริญก็ไม่ใช่ ความเจริญมันจะแฝงด้วยความเสื่อมอยู่ลึกๆ เพราะว่าคนเมาบุญ มึงรู้จักไหมคนเมาบุญ
ครับ
ทำบุญตาพืชตาพือ มันก็เลยให้พระเนี่ยบางคนอยู่ไม่ได้ก็มา บวชมาอะไรหามาหากินอย่างเงี้ยจริงไหม เนี่ยนะ มัน มีผลมากๆเลยนะไอ้เมาบุญเนี่ยเห็นว่าบวชเป็นพระแล้วก็จะ เป็นพระอย่างเงี้ย ทั้งหมดไม่ใช่เนาะ เพราะฉะนั้นหลวงตาไม่ใช่ว่าหลวงตาเนี่ย ดีหรือถูกต้องมากเท่าไหร่แต่ดีจริง ของแท้กู กูเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคารพ อะไรเลย ผีสางเทวดากูไม่เคารพเลย กูเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กูเคารพตัวกูเอง นะ กูเคารพใจกูเองกูศรัทธาใจตัวกูเอง นะใจกูเต็มไปด้วยศีลด้วยธรรมด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ เพราะฉะนั้น ไม่ได้สนเทวดาเทวดาก็กิ๊กก๊อกมาก สำหรับกู นะ กูว่าเกิดเป็นมนุษย์ดีที่สุด มนุษย์เนี่ยทำเป็นเทวดาก็ได้ทำเอานรกก็ได้ ทำเอานิพพานก็ได้ นะทำเอาความเป็นคนมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติได้หมดเพราะฉะนั้นอย่าเหยียบย่ำชาติกำเนิดตัวเองเนาะ จงพากันขวนขวาย หาธรรมะดีกว่า นะเอาธรรมะเป็นที่พึ่ง ความหรูหราของพระสิ้นคิดก็คือธรรมะคือศีลคือธรรมนี่แหละ เนาะ นะก็ขอให้ วันนี้ไอเบียร์ไม่พูดอะไรเลยมึงพูดอะไรหน่อยที่เบียร์ เอา
หลวงตาพูดหมดแล้วครับไม่รู้จะพูดอะไร
เพราะว่า ก็ดีนะกราบครูบาอาจารย์นะถือว่าเพื่อน กูก็เป็นสมมติสงฆ์นะกราบสมมตินะ หลวงตาเลยไม่ค่อยไปกราบครูบาอาจารย์นะ เพราะว่าคนไปกราบก็ลำบากคนไปกราบผู้รับกราบก็ลำบากก็เลยไม่อยากไปรบกวนใคร นะ เพราะฉะนั้นเราเคารพครูบาอาจารย์หมดแหละนะจิตใจเรานอบน้อมต่อศีลต่อธรรมไม่มีใครไปลบหลู่ครูบาอาจารย์หรอกดูหมิ่นครูบาอาจารย์ไม่มี นะเพราะฉะนั้นนะ ขอให้ ผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายวันนี้เนาะ อาจารย์เบียร์ก็ขอให้ มีทัวร์เพิ่มขึ้น <laughs> แบ่งเบาภาระกูไปเยอะเลยนะเมื่อก่อนโอ้เนาะดีแล้วเบียร์เอ้ยเอาเยอะๆเอาเยอะๆนะ ถ้าไปบางปางก็ไปแวะอาจารย์ตะวันด้วยเด้อ
ครับได้ครับ
วัดถ้ำแจ้ง อันนี้ก็เป็น ครอบครัวเราครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพีอาจารย์ตะวันนี่เป็นพระที่งดงามมาก เป็นพระหนุ่มอายุ38เอง นะ เป็นพระหนุ่มเห็นไหมมันก็เคยเห็นอยู่
ครับ
สวนสารวี อาจารย์ตะวันนี่เป็นพระหน้าตาดีแต่เป็นรองกูหน่อยนึง นะ เหลื่อมๆกันอยู่นิดๆนะ
ครับ
นะ เรื่องหน้าตาต้องให้กู <laughs> วันนี้ก็ขออนุโมทนากับ เบียร์คนตื่นธรรมและก็คณะเนาะที่ติดตามเนาะได้กินกาแฟกินน้ำยัง
สาธุครับ เรียบร้อยมาแล้วครับ
เรียบร้อยนะถ้ากูถามเฉยๆเราไปกินตั้งหน้าก็ได้ กู ถามตามมารยาท นะ ถามเฉยๆนะ แล้วแอดมินมึงไม่มาด้วย
แอดมิน
แอดมิ
เนี่ยครับแอดมิน
นมีกี่คนทั้งหมด
มี 60กว่าคนครับ
60กว่าคนโอ้โหตอนนี้ มึงยิ่งกว่าลุงพลเลยนะ สมัยนะ
เมื่อก่อนหลวงตาเคยถามว่ามีแอดมินกี่คนบอกไม่มีทำคนเดียวเดี๋ยวนี้ทำไม่ไหวแล้วครับ
ใช่ต่อไปก็จะพัฒนาขึ้นเมื่อก่อนกูก็ไม่ใช่ฉันก็จับโทรศัพท์นะ ไม่ได้มีเจตนาจะมาทำพวกนี้นะ เขาว่ากูเป็นพระโซเชียล TikTok กูยังทำไม่เป็นเลยนะ นะ เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะทำไม่เป็นขนาดเปิดเฟซเนี่ย อะไรสมัครเฟซอะไรเขายังทำให้เลย
แต่แอดมินที่ทำออนไลน์มีอยู่แค่2คนนะครับ
นะ
ที่เหลือเนี่ยเป็นแอดมินแบบเวลาจัดปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อโอเคเลยแต่ที่นี่ไม่ค่อย ปฏิบัติธรรมไอ้กล้วยจานกล้วยมันก็มานะมาที่เนี่ยเวลา ใช้สถานที่ตรงนี้หลวงตาก็อนุญาตนะ
อืม
มันจะมีศาลาอยู่โน่น สามหลังนะ
ครับ
แล้วเราก็มีWi-Fi มีอะไรสะดวกอยู่ห้องน้ำอะไรนะ
อืม
ก็ได้อยู่นะ กล้วยมาไอวีมานะชัยวัฒน์มาเมื่อก่อนชัยวัฒน์ยังไม่บวชเนาะ
ครับ
หลวงตาไม่ได้รังเกียจโยมสอนธรรมเลยนะเห็นไหม นะมันก็เคารพกูนะไอวีตอนนี้มันก็ ทำงานของมันน่ารักเด็กคนนี้ไอวีวิมุตตินะ ส่วนอินดี้กูจับบวชแล้ว
ใครนะครับ
อยู่เนี่ยไออินดี้อาจารย์อินดี้อาจารย์เจฟอีกคนหนึ่งอยู่เนี่ย
อ่า
นั่นแหละอาจารย์เจฟ <laughs> อาจารย์เจฟก็สอนธรรมแล้ว อยู่กับกูเอามาไว้หมดแล้ว เราช่วยกันนำธรรมะนะธรรมะออกมา สู่สังคมสู่คนสู่ใจคนเนาะ มันจะบาปได้ยังไงมันเป็นเรื่องกุศล ฮะ จริงไหมมันเป็นกุศล อย่าลืมนะเจตนาคือกรรม ให้ทำเป็นทานนะ และก็อภัยทานนี่สำคัญนะ อภัยทาน นะ ตอนนี้ชาวพุทธเราโอ้โห ยังกะอาฆาตพยาบาทอาฆาตพยาบาทกันละ <laughs> กูเห็นแล้วกูก็ตลกจะเอากันจะเป็นตายเลยเหรออย่างเงี้ยฮะอะไรธรรมะเป็นอย่างนั้นเลยเหรออย่างเงี้ยเนาะต้องกลับไปดูใหม่แล้วนะ ธรรมะเป็นกุศลนะไม่ใช่เป็นอกุศลนะ นะขอให้เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะเบียร์เนาะเอานำธรรมะไปสู่
ครับ
สังคมเราเนาะสาธุการด้วยหลวงตาเป็นกำลังใจให้
ครับ สาธุครับสาธุครับ
นะ แบ่งมาให้กูก็ได้ทัวร์บางที
<laughs>
นะกูมีออกทางเดียวทางอื่นออกไม่ได้นะบ่อน้ำพระอินทร์หนึ่งมันเข้ามาทางเดียวเห็นไหม
ผลักลงเขาเลยครับ
มันไปทางอื่นไม่ได้
<laughs> มาเจอทางตัน
ทางตันมึงต้องออกทางเดียวเลยนะ <laughs> กูก็โดน นะ BM เอ้ยอะไรเอ้ยอย่างเงี้ยนะ จนเขาเรียกหลวงตาซีรีส์ 7เลยกู รถในตำนานกูเลยเอาใส่กรอบไว้เลยตอนนี้ใส่กรอบไว้เลย โอ้ย กูมี BM ตั้ง 4-5 คันกูให้คนอื่นไปหมดทั้งซีรีส์ 7ซีรีส์
อืม
5กูไม่สนเลย เบนซ์กู 5-6 คันกูถวายคนอื่นไปหมดคัมรี่ 10 กว่าคันนะกูน่ะ มึงอย่าลืมว่ากูเป็นคนขายรถนะเมื่อก่อน
อืม
แหมกูอยากได้รถกูจะมาบวชทำหาอะไรกูว่าอย่างเงี้ย สิ่งที่พวกมึงกำลังหากูทิ้งมาหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นธรรมะเป็นเรื่องของความไม่มี ออกจากความมีความเป็นไม่ใช่หาเป็นนั่นเป็นนี่ นะ หลวงตาสิ้นคิดเนี่ย เป็นพระที่สิ้นคิดจริงๆไร้สาระด้วย นะไร้สาระด้วยกูเนี่ยไม่มีสาระอะไรเลย นะเพราะกูว่าพวกมีสาระนี่ทุกข์มากเลยนะ ทุกวันนี้มีแต่คนมีเหตุผลละเถียงกัน <laughs> กูเคยเป็นคนไม่มีเหตุผลไงเนาะ และเอาแล้วพอแล้วเขาจะได้ตกเครื่องตกอะไรเข้าไป พอแล้ว